นุศราต้อมคำยอดมือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดใจก่อนดวลเยอรมนีศึกคัดโอลิมปิกวันนี้ ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 ซึ่งทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกมีโปรแกรมพบทีมชาติเยอรมนีอันดับ 12 ของโลกในวันนี้เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ล่าสุดนุศราให้สัมภาษณ์เชื่อว่าทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะเอาชนะเยอรมนีได้เพราะมีเวลารวมตัวฝึกซ้อมมีการเตรียมทีมที่ดีแม้ว่าเยอรมนีจะแข็งแกร่งขึ้นมากก็ตาม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทีมงานสตาฟที่เลือกมาให้ช่วยน้องๆในรายการนี้เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ support ในทุกๆเรื่องอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเจอทีมไหนเราก็จะสู้อย่างเป้าหมายในทัวร์นาเมนต์นี้เราก็ต้องการชนะให้ได้มากที่สุด สำหรับเยอรมนีเท่าที่เราดูจาก VNL ที่ผ่านมาต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วปีนี้เขาเล่นดีขึ้นเยอะมากๆแต่ตอนนี้เรามีเวลารวมทีมกันมีการฝึกซ้อมกันเชื่อว่าครั้งนี้เราจะสามารถเอาชนะเขาได้